เอาละฮะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ พบกับผมต่อ NEKO MIMI วันนี้ผมจะมาบรรยายทฤษฎี ใครคือชาลอนพุดดิ้งบุตรสาวคนที่ สามสิบห้า ของบิ๊กมัม บทความนี้มาจากกระทู้พันทิปท่านหนึ่งนะครับ เขาบอกว่าเป็นไปได้หรือไม่ ท่านผู้ชมก็ต้องพิจารณากันดูนะครับ ถ้าใครอ่านไปแล้วไม่เข้าใจก็มาดูคลิปผมกันนะ จากในเรื่องตอนที่ แปดร้อยสิบสาม คำเชิญสู่งานเลี้ยงน้ำชา ซึ่งเพื่อนๆทุกคนก็คงทราบดีแล้วว่าบิ๊กมัมที่ชื่นชอบขนมหวานเป็นเจ้าของปาร์ตี้น้ำชานี้ ได้เชิญซันจิให้ไปแต่งงานกับลูกสาวคนที่ สามสิบห้า ก็คือชาลอนพุดดิ้งลูกสาวของตนนั่นเอง ซึ่งพุดดิ้งนั้นเป็นใครไม่เคยมีการกล่าวถึงมาก่อนตลอด แปดร้อยสิบสาม ตอน ซึ่งเท่าที่คิดก็น่าจะเป็นไปได้หลายคน ถ้าจะให้มโนรวมไปถึงลอร่าที่ทิลเลอร์ปาร์คก็มีหน้าตาคล้ายบิ๊กมัมเหมือนกัน และบิเบอร์การ์ดอีกด้วย อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้แม่ของลอร่าตามหากลุ่มหมวกฟางเจอก็เป็นได้ แต่ทฤษฎีที่น่าสนใจที่สุดก็คือพุดดิ้งนั้นมีความเป็นไปได้หรือไม่ที่จะเป็นเจอเวอรี่บอนนี่ เพราะอะไรถึงทำให้คิดว่าเจอเวอรี่บอนนี่เป็นลูกสาวของบิ๊กมัม เรามาลองดูกันนะครับ จากตอนที่ แปดร้อยสิบสาม เรามาลองสังเกตเทียบกับภาพหน้าปกของตอนที่ สามร้อยเจ็ด กันดู เราจะเห็นฉากที่ซันจินั่งอยู่บนเก้าอี้ สูบบุหรี่กำลังเขียนจดหมายถึงลูฟี่อยู่ ซันจิเขียนข้อความใส่กระดาษโดยใช้ปากกาหมึกที่มีขนนกติดอยู่ที่ปลายปากกา และทำหน้ายิ้มปนเศร้าไปด้วย เรามาดูวงกลมสีฟ้ากัน กระต่ายที่ใส่กางเกงลายขวางสูบบุหรี่อยู่กำลังรอดูซันจิเขียนจดหมายอยู่ฝั่งตรงข้าม คล้ายกับเบสที่กำลังสูบซิการ์อยู่ที่ฝั่งตรงข้ามของโต๊ะ วงกลมสีเขียว ด้านหลังของกระต่ายนั้นมีเหยือกชาตั้งอยู่ ซึ่งหมายถึงปาร์ตี้น้ำชาของบิ๊กมัมนั่นเอง วงกลมสีแดงเหนือไปบนเหยือกชานั้นมีขนมเค้กตั้งอยู่ ซึ่งดูเหมือนเป็นสัญลักษณ์ของบิ๊กมัมผู้ที่ชื่นชอบขนมหวานหรือเรือของบิ๊กมัมที่เป็นทรงเค้กนั่นเอง วงกลมสีส้ม ส้มสีลูกที่ตั้งอยู่บนตู้นั้นเปรียบเสมือนคนที่กำลังดูการเขียนจดหมายอยู่ด้านหลังซันจิก็คือ นามิ บรูค ชอปเปอร์ ซีซ่า ครบกันสี่คนเลยใช่ไหมล่ะครับท่านผู้ชม วงกลมสีน้ำตาลคือชื่อตอนของ สามร้อยเจ็ด Lady Donut Lady หมายถึงผู้หญิง และโดนัทคือของหวานนั่นเอง รวมกันเป็นผู้หญิงขนมหวาน วงกลมสีม่วง ลายเสื้อแขนของซันจิที่เขียนคำว่า dish ที่แปลว่าจาน และมีจานอยู่ข้างหลังซันจิด้วย ไม่แน่อันนี้อาจจะเป็นของขวัญการแต่งงานของซันจิก็เป็นได้ ประเด็นนี้ผมแปลไม่ค่อยถูก ไม่รู้ทำไมต้องเป็นจาน ท่านผู้ชมต้องคิดกันเอาเองแล้วล่ะครับ วงกลมสีชมพู เสื้อตัวบีบนกระต่าย บางทีตัวบีนั้นอาจจะย่อมาจากบอนนี่ก็ได้ แล้วทำไมต้องเป็นบอนนี่ บอนนี่มีความสำคัญยังไงกับบิ๊กมัม มีทฤษฎีเยอะเลยที่โยงความสัมพันธ์ของบิ๊กมัมกับบอนนี่ หลักๆเลยก็มีเรือที่มีความคล้ายกัน ก็คือรูปเค้กก้อนใหญ่ที่อยู่บนเรือนั่นเอง อีกทั้งเราจะเห็นได้ว่าปกตอนที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า นั้น เป็นปกของการจัดงานเทศกาลคล้ายเฉลิมฉลองบางอย่างโดยที่อาหารที่เอามาฉลองก็คือพิซซ่า พิซซ่านั้นเป็นหนึ่งในอาหารจานโปรดของบอนนี่ อีกทั้งในรูปนั้นยังมีพวกกระต่ายที่กินพิซซ่าอีกด้วย กระต่ายในภาษาอังกฤษอ่านว่าบันนี่ ออกเสียงคล้ายกับบอนนี่เลย อาจารย์โอดะยังเคยวาดรูปบอนนี่ที่เป็นผู้ชายที่มีลักษณะคล้ายกับซันจิอีกด้วย หรือว่านี่คือเนื้อคู่ของซันจิกันแน่ ขอเพิ่มเติมอีกนิดนะครับท่านผู้ชม ที่ผมพูดถึงส้มสี่ลูกที่มีซีซ่าอยู่ในนั้นด้วย บางทีซีซ่าอาจจะเป็นคนที่สิบของหมวกฟางก็เป็นได้ ท่านสามารถติดตามเพื่อดูคลิปใหม่ๆได้โดยการกดติดตาม หรือภาษาอังกฤษที่เรียกว่า Subscribe เท่านี้ท่านก็รอผมทำคลิปหรือเกี่ยวกับอนิเมะอื่นๆได้แล้ว และท่านผู้ชมสามารถติชมด้วยการคอมเมนต์ในใต้คลิปนี้ ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ แต่อย่าติชมจนแรงเกินไปนะ เดี๋ยวผมจะเตือนใจ คลิปนี้สนับสนุนโดย น้ำปลาตาปลาบู่ขีดจรวด เหยาะน้อยเค็มทันใจ เหยาะมากไปไตวายทันตาเห็น เอาละฮะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า ลาโยดาเซตไลน์